ใครมาเนี่ยใครมาเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะ รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปเอาข้าวมาก่อนนะเดี๋ยวรอแป๊บนึง พี่จันน้องงามมาแล้วอ่ะ งามงามมาแล้วอ่ะแอบหลบอยู่ต้นไม้เนี่ยมา
อะไรติดหัวน่ะ
นี่ เอาแล้วไปมุดอะไรติดหัว <laughs> เดี๋ยวพี่จันเขาไปเอาอันนั้นมาให้ เอามาให้ตรงโต๊ะเอามาให้ตรงโต๊ะไหม กินตรงโต๊ะไหมลูกอะไรไปมุดอะไรติดหัว มาทางนี้มา ทางนี้ทางนี้เดี๋ยว มาที่มานี่มานี่ มานี่มานี่เดี๋ยวพี่จันเอาให้ตรงโต๊ะเนี่ย ตรงโต๊ะตรงโต๊ะนะคะ เอาให้ตรงโต๊ะนะคะ ไม่แอบหลบอยู่ใต้ต้นไม้ ไม่แอบหลบอยู่ตรงต้นไม้ เดี๋ยวแป๊บนึงกินตรงโต๊ะ
ทำอะไรเนาะทำอะไรเนาะ
ทำไมจะกิน ตรงนั้นเหรอลูก นี่มากินตรงโต๊ะมาลูกเอ้าเราจะตก
ใหม่ก่อน เงาะเน่า
อ๋องอเน่า นั่นแน่ดูทำหางดูทำหาง เฮ้ยดูเอามานี่เดี๋ยวพี่เขาเอามาให้ เดี๋ยวพี่เขาเอามาให้ค่ะเอ้า ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวพี่เขาเอามาให้วิ่งมาแล้ว วิ่งมานี่วิ่งมานี่ วิ่งมานี่ ลงมาเอาสิลูก ลงมาเอา ลงมาเอาเลย ดูท่าทางคุณเขา อะ ทำไมอยากไปกินตรงนั้นเหรอ คุณอยากไปกินตรงนั้นเหรอดูท่าคุณกินสิเนี่ย ดูท่าคุณกิน
มันจะไหลเข้าท้องแม่มันไม่ขาดคอ
<laughs> มันจะไหลเข้าท้องปะเนี่ยฮะพี่จานบอกมันจะไหลเข้าท้องปะ โอ้ย
กลัว
ตัวอะไรอะลูก ลงมาลูกมา
นี่
นี่ตรงนี้ลูก ตรงนี้มา เอา
ทำท่า
จะงงอะไรเนี่ย มาแล้วลงมาเอาสิเอาให้ไปแล้วเนี่ย ดูทำหางด้วยน่ะ ดูทำหางดิดูทำหางดิ กระล็อกกระแลก
อยากกินกับมือแล้วอ่ะ
อ๋ออยากกินกับมืออยากให้ป้อนเหรอ โอ้ย ทำเป็นกระล็อกกระแลก กินเสียงดังซะด้วยนะ กินเสียงดังด้วย ให้เขาจับหน่อย เขาอุตส่าห์เอาเงาะมาให้ เอ้า กินหมดแล้วเหรอ กินเร็วจัง
เลยติดหน้าผาก
ไปมุดอะไรมา ไปมุดอะไรมาทำไมหน้าเป็นอย่างนี้ ฮะ ทำไมหน้าลูกเป็นไร ใยไอ้นั่นน่ะดิเนี่ย
แมงมุม
ใยแมงมุม ใยแมงมุมเหรอลูก หนูไปมุดที่ไหนมา แล้วไม่พาลูกหนูมาด้วยอะฮะ ทำไมไม่สอนให้ลูกมา พาลูกมา จะรีบไปไหนเดี๋ยวก็ติดคอ จะ
หิวหิว
รีบจังเลยเนาะ หิวเหรอ เอาเดี๋ยวก็ติดคอ เอาลงมาเอาอีก ลงมาดิ ลงมาเร็ว
เนี่ย
มานี่ มานี่ มาเร็ว มาเร็ว มาเอาเร็ว
อ้วนนะ
อ้วนดิกินแต่ของหวาน
เนี่ย
เอาลงมาเอาสิลูกเนี่ยมา ไม่ชินกับกินโต๊ะเหรอลูก ไม่ชินกับกินโต๊ะเหรอ ลูกสาวมาแล้ว
มัน
ลูกสาวมาแล้ว
พอขยับก็เริ่มจะหนี
เห็นลูก นี่บอกอยู่ ม้ามาติดไอ้งำแล้ว
โอ้ยลูกสาวมาแล้วจ้า ลูกสาวหน้าบาก ลูกสาวหน้าบาก อ่ะมาเอาสิลูกนี่มานี่
สวัสดี
มานี่ค่ะ มานี่ จะเอาก็ไม่กล้านะเนี่ย
มาแล้วเราคุ้นกัน
อยากให้ป้อน
จะให้
แล้ว
เขาอยากให้พี่
ป้อน
ไปมุดหยักใยที่ไหนมาคะ
จัน ใช่ใช่
ไปมุดหยักใยที่ไหนมา
ยังบอก
จับให้ไหม
ไปมุดอะไรมา
อยากจับแล้วมันวิ่งอยู่
โอ้
เห็นไหมเขาจะมีรอยบากที่ตรงหน้าเขาน่ะ ตรงขนน่ะ เอามา
ทำอะไรเอาค่ะ
พวกคุณทำอะไรฉัน
ไปไหน
พวกคุณทำอะไรฉันเนี่ย ฉันกลัว พวกคุณทำอะไรฉันคะ
หมดแล้ว
เอากินหมดแล้วจังเลย เอาลงมาเอาดิ อันนี้คุณอย่ามากัดฉันนะ เอาไปโน่นแล้ว ไม่อยู่นิ่งเลยนะคุณนี่ คุณนี่ไม่อยู่นิ่งเลยนะคุณนี่ คุณนี่ไม่อยู่นิ่งเลยนะคุณ คุณไม่อยู่นิ่งเลยนะคะคุณ มุมนี้ได้ไหม มุมนี้ได้ไหมลูก เนี่ยเป็นหน้าเขาจะเป็นรูปเนี่ย สามเหลี่ยมเนี่ย
ใช่
จะรู้เลยว่าเป็นเขา
ไปโดนอะไรก็ไม่รู้
อะไรกินขนเขาไม่รู้ <laughs> นี่ลูกไม่อยู่นิ่งเลยเหรอลูก นี่ลูกไม่อยู่นิ่งเลยเหรอลูก ลูกอ้วนไหมเนี่ย ลูกอ้วนจังเลยนะ เอา หมุนไปหมุนมา แซ่บหลายแซ่บหลาย แซ่บหลายจ้า โอ้กินเร็วมากเลยลูก
ไปถ่ายใกล้ๆแล้วมันกิน
ใช่
ก็ขึ้นข้างบน
ระวังสำลักนะคะ ระวังสำลักนะคุณ ดูท่าคุณนั่งเลย ดูท่าคุณนั่ง <laughs> นี่จะรีบกินไปไหน เอาอยู่นี่ อยู่นี่ ลงมาเอา นี่
อยากได้ข้าว
อ้าว
ไม่ทำงานทำการ
<laughs> นึกว่าพี่พึ่งเอาอะไรยังไม่ถึงเวลาทำงานจ้า มา เอา มาเอาไปเร็วจัง ดูท่ากินด้วยเนี่ย ดูท่ากินสิเนี่ย อร่อยเหรอลูก วันนี้ลูกชอบเงาะแล้วมั้งเนี่ยมาว่า เอาลงมาลงมา ลงมาลงมา เอาแทนที่จะกินอยู่ตรงนี้ แล้วมันชอบเกาะตรงนี้เนาะ
มองมอง
นี่คุณมาส่องอะไรฉัน คนกำลังกิน เอาไปโน่นละ
มาดิ
ไปทำไมตรงนั้นน่ะ
น้ำ
ก็ยังไม่ได้ไปวางไว้ให้
หิวหรือยัง
เอา ไปไหนอะลูก
หาอะไร
หาข้าวเหนียวเหรอ
น้ำน้ำ
หาข้าวเหนียวเหรอ ฮะ มาที่โต๊ะสิลูก
หิวข้าว
เออเอาข้าวเหนียวไป นั่นแหละ ได้ข้าวเหนียวแล้วหนูไปตรงนั้นเลย โอ้ยมุมของหนูเลยใช่ไหมลูก มุมนี้เป็นมุมกินข้าวเหนียวจ้า มุมนี้มุมกินข้าวเหนียวนะคะ ขอเวลาส่วนตัวหนูนะคะ ฟินเลยนะ ฟินเลยนะ ได้ข้าวเหนียวแล้วอ่ะ โอ้โห ได้ข้าวเหนียวแล้วฟินเลย ดูกินดิเนี่ย
กินของหวานแล้ว
กินของหวานแล้วก็กินข้าวเหนียว
ข้าวต่อ
เอากับข้าวไหมลูก เอากับข้าวไหม
ถ้ามันตอบได้นี่วิ่งแล้ว
<laughs> ลูกจะเอาไข่ต้มไหมล่ะฮะกินไข่ได้ปะ กินไข่ได้ไหมไข่ต้มอ่ะฮะ หรือจะกินหมูย่าง กินหมูปิ้งไหมหมูปิ้งไหม ฮะ ลูกกินเนื้อปะเนี่ย กินไข่กินหมูเปล่า ฮะ ไม่เคยพาลูกมาด้วยเลย แทนที่จะสอนลูก พาลูกมากินตรงนี้ ลูกจะได้ไม่ได้รับอันตราย ต้องพาลูกมากินตรงนี้นะคะ